สวัสดีครับวันนี้ก็จะพา มาดูนะครับการซ่อมพัดลม นะครับ เป็นพัดลมฮาตารินะครับใบสิบหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กดูนะครับปลั๊กแล้วนะครับ ลองกดเปิด เสียงดังนะครับ <laughs> ไม่หมุนนะครับ ทำท่าจะหมุนเหมือนกันนะครับ เอามือหมุนใบพัดอย่างนี้ก็คล่องดีนะครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้กดเปิด แต่เวลากดเปิดแล้วมันจะฝืด อ่ะจะฝืดเลยนะครับ เอามือหมุนช่วยก็ไม่อยากจะหมุนนะครับเนี่ย รู้สึกเพลาจะฝืดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะตรวจเช็คกันเลยนะครับ ว่าเป็นกับอะไรนะครับ ขั้นแรกก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดใบพัดเลยนะครับ นี่ครับเวลาเรา นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าเพลาโยกนะครับ โยกขึ้นโยกลงนะครับ ดังก๊อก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 เลยครับ อย่างนี้คือบูทนะครับบูทมีปัญหานะครับ บูทแกนนะครับ ก็จะทำการตรวจเช็คโดยละเอียดเดี๋ยวจะแกะรื้อหมดเลยนะครับ ถอดฝาตะแกรงออกก่อนนะครับ อาการแบบนี้นะครับเปลี่ยนสีก็ไม่หายนะครับ ก็ทำการถอดสลักนะครับสลักล็อกใบนะครับ ใช้ตะปูสองนิ้วก็ได้ ถอดสลักออก สีตัวนี้รอยเขาแกะมาแล้วนะน็อตไม่อยู่แล้วนะครับ น็อตแกะหายไปแล้ว สีตัวนี้ใช้ไขควงนะครับ ไขควงปากแบนงัดออกเลยนะครับหัวไอตัวอันนี้เขาเขาบานหัวไว้นะครับ แงะออกมาเลยครับ ตัวนี้ต้องแกะก่อนนะเวลาเราแกะน็อตนะครับสายมันจะได้ไม่ตึง แล้วก็แกะตัวสายนะครับ นี่ครับตัวสายนะครับตัวนี้ต้องแกะออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นฮาตาริกระโหลกเหล็กนะครับ ภาษาช่างเขาก็จะเรียกกันฮาตาริกระโหลกเหล็ก อ่าพอเราขันน็อตเสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ถอดตัวหลังก่อนนะครับ แล้วก็ดึงโรเตอร์นะครับออกมานะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ดึงสายตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วยัดยัดเข้าไป ให้สายมันหย่อนนะครับ แล้วค่อยๆนะครับ ถ้าทำแรง สายไฟตรงนี้ขาดได้ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ตัวมอเตอร์นะครับ ก็จะมี นี่นะครับเทอร์โมฟิลวิธีแกะบูทรุ่นนี้นะครับกระโหลกเหล็กนะครับ ใช้ไขควงเนี้ยตัวนี้นะครับ เนี่ยเขาพับหูไว้นะครับเนี้ยขึ้นมา สี่อันนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วเอาครีมดัดให้มันตรงๆนะครับ นี่เราก็กดลงไปเลยนะครับ มาแล้วครับ นี่ก็จะเป็นสภาพนี้ครับ ตัวบูทเสียนะครับ นี่ครับผ้าซับน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ ฮาตาริกระโหลกเหล็กนะครับผ้าซับน้ำมันจะเป็นแบบนี้นะครับ บางมากมีผ้าซับอยู่นิดเดียวนะครับ แกนมันสึกมากนะครับแกนก็สึกบูทก็สึก ก็คำนวณแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนบูทนะครับ ผ้าซับน้ำมันเนี่ยบูทต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบูท จะให้ทนก็ผ้าซับน้ำมันตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนใช้ตัวใหญ่ตัวหนานะครับ ผมคำนวณว่ามันเปลี่ยนหลายอย่างนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนลูกปืนเพลาเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าเทียบราคากับเปลี่ยนลูกปืนแล้วลูกปืนจะถูกกว่านะครับ แต่นี้เราก็จะทำการ เอาลูกปืนนะครับมาใส่ แต่ลูกปืนของผมนี่มันเป็น เบอร์หกสองแปดนะครับ เป็นตัวรองแบบกระโหลกทั่วไปนะครับครับตัวรองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราใส่เลยแบบนี้ใส่ไม่ได้ตัวนี้มันจะนะครับมันจะสูง ไอตัวรองของผม มันมีเป็นรุ่นนี้นะครับ จริงๆ ถ้าถ้าเป็นกระโหลกรุ่นนี้นะครับก็ เอ่อเขาจะมีเบอร์ หกอ่าหกศูนย์แปดนะครับ แหวนรองเฉพาะเขาก็จะมีใส่ใส่กับรุ่นนี้นะครับ ทีนี้ของผมมันมีเป็นตัวนี้นะครับแปลงนะครับแปลงจากตัวนี้เอามาลองใส่ดูนะครับ ลองดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับผม จะเอาลูกปืนหกสองแปดนะครับ แล้วก็ตัวรอง ตัวรองปกติมันก็จะมีตัวนี้มันจะ slope ลงมาหน่อยหนึ่งเพื่อ ให้มันเข้ากับตัวนี้นะครับ ทีนี้ของผมไม่มี ผมจะใช้เป็นตัวนี้แหละ อันนี้ผมจะผ่าครึ่งนะครับ เนี่ยเอามีดผ่าเลยครับ เอามีดผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งยางรองตัวนี้นะครับ นี่ครับ ผ่าออกมาก็จะเป็นสองชิ้น จะเป็นแบบนี้นะครับ มาลองใส่กันดูนะครับ นี่ครับใส่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยวางลงไปแล้วทีนี้จะเสมอตัวนี้แล้วนะครับ พอผ่าแล้วจะเสมอ เสมอไอ้ตัวครอบพอดี ผมจะลองใส่ดูนะครับ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้นะเราทำเองก็ได้นะครับ อันนี้ของผมนั่งทำเมื่อตะกี้นะครับ ตู้เชื่อมยังไม่ได้เก็บนะตั้งอยู่นั่น เอา นี่ครับใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอเคนะแน่นดีนะครับ เก็บหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ตัวหลังนะครับ เราต้องแกะเฟืองทรายออกด้วยนะ เพื่อทำงานง่ายๆ ตัวนี้ก็แงะเหมือนกันนะครับ แงะกิ๊บไปตัวขอล็อกตัวนี้ แล้วก็เอาครีมดัด ครับลูกปืนนะครับ หกสองแปดนะครับ ไอตัวตะกี้นะที่เราปาดนะครับ ปาดออกมามันจะเป็นสองชิ้นน่ะ อีกชิ้นหนึ่งใส่ไปแล้วทีนี้เหลืออีกครึ่งหนึ่งแล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับ ใครจะทำแบบผมก็ได้นะครับไม่ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่จะเอาตรงไอ้นี่ก็ไปซื้อเอาลูกปืนเบอร์หกศูนย์แปดนะครับ แหวนรองกระโหลกเหล็กนะครับเขาจะมีเป็นชุดของเขาอยู่ สูงไปนิดนะครับเดี๋ยวต้องปาดลงอีกนิดนึง เราใช้ตัวกดกดให้มันเสมอนะครับ เราดูว่ามันชนเหล็ก เสมอนะครับชิดชิดเลยนะครับก็พับพับหูเลยครับ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลูกปืนแน่นนะครับไม่วิ่ง เดี๋ยวผมจะลองประกอบเลยนะครับ คือไอตัวแกนไอการใส่ลูกปืนเนี่ยครับ เวลาเราใส่นะครับเราก็ต้องให้ส่วนส่วนตรงนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยไปยันกับ ยันกับตลับลูกปืนเลยนะครับ ไม่งั้นจะเกิดการกินแกนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนว่ามันหลวมหรือมันแน่นยังไง ถ้ามันหลวม เนี่ยครับใช้แหวนรองนะครับ ใช้แหวนรองรองให้มันแน่น แหวนสปริงเขาก็มีขายนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อมาผม มันใส่ไม่ได้นะครับ ตัวรองมันสูงไปนะครับต้องเอาตัวรองออกนะครับ ตัวนี้มันหนาไปนะเดี๋ยวเอาตัวบางใส่นะครับ แค่นี้น่าจะพอ น้อยไปนิดนึงนะเดี๋ยวเสริมอีกนิดนึง นะครับเอาตัวบางๆนี้ใส่ เวลาเราใส่อย่าให้มันรุนนะครับ อันนี้ไม่มีรุนนะครับแน่นติ๊กเลยนะครับ เป็นช่างก็ต้องรู้จักดัดแปลงนะครับบางทีอุปกรณ์มัน มันใช้ไม่ได้เราก็ต้องดัดแปลงให้มันใช้ได้นะครับ ลูกค้ามานั่งรออยู่ก็ ไม่รอนานนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปค่อยพบกันใหม่นะครับ ช่วงนี้เวลาก็เยื่อนเยอะไป เยอะแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างสูง สวัสดีครับผม
ประกอบเสร็จแล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ ก็ใช้ได้ดีนะครับ เสียงเงียบ